Should we tell them
Tell them what?
about the review?
Yes, you should tell them about the reveal.
Check out my page on YouTube, SARABABY, the review, the prep veggie review.
Did y'all say it in Thai, baby?
ซาร่าเผยคลิปข่าวดี #SARABABY คนบันเทิงแห่ยินดี นักร้องนักแสดงสาวสายฮาซาร่า AF หรือซาร่าโฮเลอร์ได้โพสต์คลิปทาง Instagram พร้อมข้อความให้ไปดูคลิปล่าสุด Veg Prep Review #YouTube #SARABABY ทางช่อง YouTube SARABABY โดยในคลิปได้เผยโมเมนต์อบอุ่นน่ารักของซาร่ากับแอสแฟนหนุ่มขณะซาร่าเตรียมผักสำหรับเมนูเพื่อสุขภาพที่ช่วงหลังมานี้เจ้าตัวหันมารับประทานอาหารแบบวีแกนทั้งนี้มีโมเมนต์สุดอบอุ่นขณะสาวซาร่ากำลังหั่นผักแฟนหนุ่มก็ได้เข้ามาสวมกอดซาร่าเป็นโมเมนต์หวานเผยให้เห็นขณะกำลังตั้งท้องท่ามกลางคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีจากเพื่อนๆคนบันเทิงจำนวนมากอาทิดีเจนุ้ยก็บอกว่าราพี่ดีใจด้วยกรี๊ดกรี๊ดซาร่าก็เข้ามาตอบด้วยว่าพี่คิดถึงอยากทำงานด้วยฮ่าฮ่าฮ่าด้านดีเจมะตูมก็อุทานลั่นว่า Oh my god finally congrats ดาวโอเกะก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเช่นกันบอกว่าจะตามยินดีด้วยให้ครบทุกแพลตฟอร์มยินดีด้วยมากๆจากใจเลยนอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์จากแฟนๆเข้ามายินดีกันรัวๆอาทิยินดีด้วยนะคะพร้อมทุกอย่างแล้วทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิความสำเร็จในหน้าที่การงานได้เจอคนดีขอให้ครอบครัวมีความสุขตลอดไปค่ะยินดีด้วยนะคะน้องคงน่ารักมากรอดูหน้าไม่ไหวแล้วยินดีด้วยพี่ซาร่าขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ